ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดังนะและนี่คือโปรเดินเกม special เอ พี แอล สองพันยี่สิบนะทุกคนนะก็สำหรับเกมนี้นะต้องบอกว่าเป็นเกมที่เบคอนต้องจำไปจนตายนะทุกคนนะก็คือพลาดมากนะในการ draft ตัวเจอกับแมททีมนะที่กูเคยทำดราม่าไปแล้วในช่องดินเอนะเดี๋ยววันนี้ก็จะเอาการเดินเกมของแมทกูกูนะเกมที่เจอกับอ่าเบคอนนะไม่ใช่บาซ่านะเกมที่เจอกับเบคอนนะทุกคนนะเอามาให้ดูนะว่าเบคอนเขาพลาดอะไรยังไงตรงไหนนะคือกูต้องบอกเลยว่าในคลิปที่เอามาลงในช่องดาร์กตั้งแต่วันที่สิบแล้วนะทุกคนนะก็เคยบอกไปแล้วว่านะคือไอ้ทีมแมทเนี่ยนะเป็นทีมที่
吃饱就睡，睡醒就吃。
เล่นกบเล่นแวนแล้วก็เล่นคิกซิกนะหรือคิกเน็กเนี่ยบ่อยมากนะคือเท่าที่กูเอามาให้ดูของแมททีมส่วนมากคือจะเป็น
生命的意义在于呼吸，
comp ประมาณนี้เลยก็คือจะมีคิกซิกคิกซี่
慢慢闪耀。
นะแล้วก็แวนอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะแล้วก็ในคลิปนั้นก็จะเห็นได้ว่าฝั่งตรงข้ามนะเขาก็คิดเหมือนเบคอนนี่แหละนะทุกคนนะคือแบบแบบพื้นฐานเลยก็คือหยิบอลิสหยิบมาลอดเนี่ยเพื่อที่จะมาแก้ทางกบแต่ปรากฏว่าในเกมพวกนั้นก็คือมันแก้ทางไม่ได้นะทุกคนนะแล้วก็เนี่ยพอมาในเกมนี้นะเบคอนก็คิดเหมือนกับ
不要惊动了敌人。我现在无比怀念那些无拘无束的日子。
อ่าพวกทีมอื่นๆในไต้หวันนั่นแหละนะว่าจะหยิบอลิสมาแก้ทางกบอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ผลออกมาปรากฏว่าทีมเบคอนก็โดนตบยับนะเดี๋ยวเรามาดูล่านะคือเบคอนโดนอะไรทำไมถึงโดนตบเละขนาดนั้นนะทุกคนนะในเกมที่เจอกับแมสนะ
哎，就
ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับทีมแมสนะเป็นทีมที่นะ
我
roam อ่ะนะคือแบบสำคัญมากก็คือทุก fight ที่เกิดขึ้นนะทุกคนนะส่วนมากนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยจะเป็น roam นะที่ทำจังหวะให้เล่นนะคือเขาจะแบบไม่เล่นมั่วนะคืออันไหนไม่ได้เขาก็ไม่เอานะแล้วก็บอกเลยว่าที่กูบอกว่าหยิบอลิสมาแก้ทางกบอะนะคือมันไม่ได้เพราะว่าเขาซ้อมแผนมาแล้วนะเขาซ้อมซ้อมแผนมาเพื่อที่จะเอากบมาชนกับพวกอลิสพวกมาลอดนะคือเขาซ้อมมาแล้วแผนเนี่ยนะแล้วก็เขาซ้อมมาแบบที่เขาชนะแบบชิวๆด้วยในการแข่งอาในลีกของบ้านเขานะทุกคนนะเพราะฉะนั้นทีมไทยถ้าแม่งศึกษาเยอะๆดูคลิปที่กูเอามาให้ดูเนี่ยนะมันก็จะรู้ว่าอ๋อมันต้องแบบเออปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะไม่ใช่ว่าแบบเนี่ยยังใช้แบบเออ
不要惊动了敌人。答应朋友的事一定要做到哦。
แบบยังใช้แบบการแบบเออเคาน์เตอร์ใน rank มาเล่นอยู่นี่นี่มึงเห็นปะเนี่ยนะทุกจังหวะที่เปิดจะเป็นกบนะที่จะเข้าไปเปิดให้ก่อนตลอดอ่ะจังหวะนี้คือเนี่ยเบคอนทำสวยแล้วก็คือได้ first blood นะในจังหวะนี้นะโอเคอันนี้คือเบคอนถือว่าทำสวยแล้วนะทุกคนนะ แต่มึงรอดูนะรอดูจนจบเกมนะว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไทยเราถึงเละขนาดนั้นนะทุกคนนะอยากให้แบบอ่าดูแล้วก็นะนำไปแก้ทางนะดูว่าเออเขาเดินเกมอะไรยังไงเพราะว่ายังไงก็ต้องเจอกันอีกอยู่แล้วนะพวกบาอ่าพวกทารอนอะไรพวกนี้นะยังไงก็ต้องเจอกับแมททีมอีกอยู่แล้วแล้วก็ในรอบอา
自找的麻烦，就算饿着肚子也得解决掉啊！
quarter final เนี่ยนะก็ต้องเจอกันกับพวกบุรีรัมย์แล้วก็บาซ่าด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้ามาดูกันหน่อยว่ามันเป็นตัวอันตรายจริงๆนะคือเวลาเขารวบนะส่วนมากเขาไม่เคยรวบหนึ่งรวบสองนะเขาจะรวบแบบสามรวบสี่ตลอดนะแล้วก็ทุกๆ
不要惊动了敌人。
ครั้งที่เขารวบเนี่ยนะคือจะต้องมีคนตายไม่ต่ำกว่าสองคนนะทุกคนนะคือเป็นคนที่นะคือ timing skill อะเป๊ะมากเลยแบบ flicker ปั๊บปึ๊บปั๊บคือรวบแบบจนแบบฝั่งตรงข้ามตั้งตัวไม่ทันนะยิ่งในเกมที่สองที่กบเหมือนเดิมนี่แหละนะทุกคนนะแล้วก็เจอทีมไทยโอ้โหนะดีแรกของมีมาร์กนี่เล่นไม่ได้เลยต้นเกมแต่ดีอยู่ที่เกมนั้นแม่งไทยชนะนะคือถ้าเทียบ
吃饱就睡，睡醒就吃。
skill play กันตรงๆกูบอกเลยว่าเบคอนนะกูบอกกูกูกล้าพูดว่าเบคอนนะ skill play สูงกว่าแมทแน่นอนแต่ที่สู้ไม่ได้เพราะว่าการรับตัวล้วนๆนะเมื่อวานเนี่ยนะที่เสมอกันไปหนึ่งหนึ่งนะ
我现在无比怀念那些无拘无束的日子。
แล้วก็ในเกมที่สองขนาดตัวแพ้ยังสามารถเล่นให้ชนะได้นะทุกคนนะสำหรับอ่าอ่าแมททีเอ้ยสำหรับทีมเบคอนนะ โอเคคือต้นเกมเขาจะยังไม่ fight กันหรอกนะทุกคนนะคือจะสังเกตว่าทีมแมททีมเนี่ยนะเขาจะแบบไม่ fight มั่วนะคือเขาจะรอให้มันมีจังหวะนะรอให้แบบเออตัว roam ทำจังหวะให้จริงๆเขาถึงจะแบบเออเล่นนะ
就不能安安静静过日子吗？
จะไม่มีแบบเออแบบไอ้นี่เลยนะถ้าแบบเกมมันทรงๆอยู่แบบนี้คือเกมมันยังแบบเออไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะเขาก็แบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะคือจะเป็น roam ที่เข้าไปทำจังหวะนะแล้วก็ทีมถึงจะตามนะแต่พอรู้ว่าเฮ้ยไม่ได้ปั๊บคือจะถอยทันทีจะแบบไม่มีการยื้อ fight นะก็คือถ้า roam ทำจังหวะไม่ได้เขาจะต้องรีบถอยทันทีเมื่อกี้ถ้ากบรวบได้สักสองตัวเมื่อกี้แวนก็จะแบบสวยนะแต่คือกบรวบได้เห็นปะเนี่ยพอรวบไม่ได้ครับเขาก็ถอยนะเขาตั้งหลักรอ skill ใหม่มึงเห็นปะขนาดบงขนาด buff อะไรเขาไม่ห่วงกันเลยทั้งที่เลือดเขาเห็นปะเกือบเต็มกันทุกคนแต่เขาไม่เล่นนะเพราะว่าเขารู้ตัวว่าเขาพลาดไปแล้วนะอ่าจังหวะนี้นี่นี่จังหวะเข้าไปรวบนะกบเปิดป่ามายังไงนะคือเห็นไหมถ้าคิดว่ามันไม่ได้เขาก็ไม่เข้านะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเวลาเจอแมสนี่คือต้องระวังดีต้องระวังตัว roam ดีๆนะเพราะตัว roam จะเป็นคนจังหวะนะจะเป็นคนทำจังหวะให้ fight นะคือแบบจะไม่มีแบบเออเอาแบบเออป่าไปเปิดไปอะไรหรอกนะส่วนมากจะเป็น roam ตลอดนะประมาณ
命的意义在于呼吸、吃饭和睡觉。
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเท่าที่กูดูแมสทีมมานะเพราะว่าแมสทีมกูว่ากูเป็นคนอีกคนนึงที่ดูเยอะเหมือนกันสำหรับทีมทีมนี้ โอเคจังหวะนี้หลบมายังไงมี flicker ยังไงรวบมานั่นไงเห็นปะนี่แหละอย่างที่บอกว่าคนที่ทำจังหวะจริงๆจะเป็น roam เห็นไหมเมื่อกี้ roam เข้าไปปั๊บคือแบบจะมี skill ต่อทันทีนะทุกๆครั้งที่ roam รวบถ้าคุณมี flicker นะให้รีบ flicker ออกทันทีเพราะว่ามันจะมีของตามมาอยู่แล้วนะถ้าแบบโดนรวบสองรวบสามอย่างเงี้ยนะแล้วเมื่อกี้เขารวบแบบไม่เสีย flicker ด้วยอ่ะจังหวะนี้ mage ยังไงนะน่าจะไปเปลี่ยน vision นั่นแหละนะทุกคนนะ
吃饱就睡，睡醒就吃。
จังหวะเมื่อกี้ โอเคจังหวะนี้ด้านบนแล้วก็อีกคนหนึ่งเลยที่ต้องระวังก็คือวอลไฮหรือคือแวนนะเป็นคนที่เล่น aggressive มากเป็นคนที่แบบกล้าเล่นอ่ะนะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะสำหรับแวนคนนี้กูเคยเอามาให้ดูแล้วในช่องดาร์กกูบอกว่าเขาคือแวนอันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าแม่งกูเห็นในลีกเขามึงเชื่อปะ
不要惊动了敌人。
main หลักของเขาเลยก็คือแวนนะทุกคนนะเขาเล่นเยอะมากนะเขาหยิบแวนลงแข่งตลอดสำหรับคนคนนี้
没错的。
โอเคจังหวะนี้เปิดป่ามาเพื่อเอา vision นะว่ามีคนมากันหรือเปล่านะก็ได้อลิสมาคนหนึ่งนะแล้วก็เห็นมาหลอกมาก็ไม่ต้องรีบนะทุกคนนะ
我方蓝豹还会伤心。我现在
ว่าเขาก็พยายามฟาร์มหาของแล้วก็รอให้กูกูเป็นคนทำจังหวะนะเขาคือพวกเขาจะแบบไม่รีบ
无比怀念那些无拘无束的日子。
fight อะนะถ้าแบบเออจังหวะมันไม่ได้จริงหรือว่าอะไรไม่ปลอดภัยจริงเขาก็ไม่เล่นกันนะทุกคน
悄悄的进村。
โอเคจังหวะนี้เขาก็น่าจะสงสัยแล้วว่าทีมบุรีรัมย์ไปทีมบุรีรัมย์ไปไหนเขาก็ไม่กล้าบวกนะเพราะว่าเขาคิดว่าน่าน่าอยู่กันแถวๆนี้เพราะว่า
答应朋友的事一定要做到哦。
roam กับมาลอดอยู่แถวนี้ใช่ไหมเห็นไหมตัว damage ก็ต้องอยู่แถวนี้เนี่ยเขาก็พยายามโยกลงไปล่างลงไปบนนะเขาจะไม่ fight ในจังหวะที่เขาเสียเปรียบถ้ารู้ว่าพลาดปั๊บคือพวกเขาจะเดินถอยเดินถอยพวกเขาจะไม่ฝืนกันทันทีนะทุกคนคือเป็นทีมที่เล่นเป๊ะมากอ่ะนี่นี่นี่จังหวะนี้อ่านี่แหละจังหวะนี้แหละจังหวะที่แบบช็อกเลยมึงดูเห็นปะคือ roam ทำจังหวะปั๊บคือโดนรวบปั๊บคือมึงเลยปะว่าแบบแม่งจะต้องมีของตามมาแน่นอนนะโดยเฉพาะ knock up ของคิกซี่นะอีกหนึ่งจังหวะนะเมื่อกี้นี่ตอนที่เราดูในมุมมองภาพรวมเนี่ยโอ้โหสวยมากนะอ่าได้แหวนปั๊บกดเปิดปั๊บแล้วก็ flicker เข้าไปรวบสามนะคิกซี่ knock up ขึ้นนะแหวนเข้ามาเติมอีกโอ้โหนะเป็นแบบ combo กันนะเพราะคิกซี่คิกแน็กแล้วก็คิกซี่เนี่ยมันเป็นตัว combo อยู่แล้ว เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าพวกเขาไม่รีบนะคนนะคือถ้าแบบในจังหวะที่เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นกันนะโอ้จังหวะนี้เห็นปะเนี่ยนะมึงเห็นปะว่าจังหวะ fight แบบนี้ส่วนมากมีแต่เป็น roam เป็นคนทำจังหวะไว้ให้แล้วก็ตัว damage ตัว damage ก็แค่เข้ามาเติมมึงเห็นปะเนี่ยอลิสทำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำมอสมึงเห็นปะ เนี่ยแล้วอีกจังหวะนี้ที่กูเจ็บใจมากอือนะคือแบบแม่งแบบหลบดีมากอะมึงดูดินะแล้วก็บังให้กันคือไอ้เหี้ยคือเล่นเข้าขากันกูนึกว่าแบบแบบเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกเขียนโปรแกรมว่าเฮ้ยตัวนี้เลือดน้อยตัวนี้บังอย่างนั้นอย่างนี้คือแบบแม่งเล่นเป๊ะมากอะเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวนะสำหรับแมททีมเอาจริงคือความน่ากลัวของเขาคือความที่เขาสามารถนะคือเล่นเข้าขากันได้ดีแบบนี้นี่แหละนะทุกคนนะแต่กูบอกเลยว่าถ้าฮีโร่ดีอะไรดีกูบอกเลยว่านะเบคอนสู้ได้ยังไงก็สู้ได้เมื่อวานกูนั่งดูดูอยู่เมื่อวานเนี่ยนะแต่คือผิดพลาดกันนั่นแหละนะอย่างที่บอกการ draft ตัวในเรื่องของการ draft ตัวแล้วก็เต่าเต่าเต่าเอาตามตรงไม่ควรให้เขาไปเล่นมาหรอกหรอกนะควรให้เขาเล่น carry เถอะนะ
我现在无比怀念那些无拘无束的日子。
เป็น carry สองเลยก็ได้เนี่ยคาเฟนงคาเฟนี่เฮียอะไรก็ได้เนี่ยหรือว่าแบบอีกตัวหนึ่งเลยนะไฮยาเตะนะตัวเคาน์เตอร์กบโดยตรงนะไฮยาเตะนะ passive มันสามารถเช็คได้ไงว่ากบจะเข้ามาคือแบบพอรู้ว่ากบอยู่ในระยะปั๊บเราก็สามารถที่จะถอยได้แล้วว่า
不要惊动了敌人。答应朋
mobility มันสูงด้วยสำหรับไฮยาเตะนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเอามาเคาน์เตอร์กบได้แต่แบบเลือกที่จะไม่เล่นเพราะว่า carry สองเดี๋ยวนี้คือมันเป็นที่นิยมอยู่แล้วอย่างเช่นอ่าที่บาซ่ากับอ่าแฟดแข่งกันไปวันนี้นะทั้งสองเกมมึงเชื่อปะ carry สองทั้งสองทีมเลยนะเกมแรกก็ carry สอง carry สองเกมที่สองก็ carry สอง carry สองนะทุกคนนะคือถ้าแบบ draft ตัวกันดีๆเมื่อวานยังไงก็ชนะอย่างเช่นเอาลิกเตอร์เป็น roam เอาล็อกซี่มาเจอกับโอเมนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เปลี่ยนเป็น
集合啦！
อ่า carry นะให้กับมาหลอดเนี่ยโอ้โหนะกูบอกเลยว่าแมสอะสู้ไม่ได้แน่นอนเพราะเวลาเล่นเวลาเจออะไรเงี้ยคุณควรที่จะคิดให้เยอะกว่านี้นะเพราะว่าเนี่ยจริงอยู่ที่อ่าอลิสมันสามารถเออเอามาแก้ทางกบได้ก็จริงแต่คือนะฝั่งนี้ก็รู้ไงว่าอ๋ออลิสมันเป็นตัวแก้ทางกบเพราะฉะนั้นตอนที่เขาแข่งในลีกบ้านเขาเขาก็พยายามหาวิธีนะเพื่อที่จะเอามาสู้ให้ได้นะว่าเออทำยังไงให้กบมันสู้ได้แล้วเขาก็ทำสำเร็จแล้วด้วยเพราะว่าในลีกบ้านเขาที่กูเอามาให้ดูกันมึงจะเห็นว่านะในเกมที่เนี่ย
就不能安安静静过日子吗？
MAd-Kuku จับกบมาฝั่งตรงข้ามก็อลิสก็มาหลอดก็เฟนิกซ์เหมือนกันนะแต่ก็แพ้ทีมแมสนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นคือต้องดูเยอะๆต้องศึกษาเขาให้เยอะๆกว่านี้เราถึงจะรู้นะ
吃饭和睡觉。没错的。
เอาจังหวะนั้นเข้าไปเปิดแล้วยังไงอ่ารวบมาหนึ่งจังหวะนะแล้วก็หน้าพากันอู้จังหวะนั้นน้องตีโดนเจ็บหนักมากนะหน้าเข้าไปล้วงแวนเนี่ยอย่างที่บอกนะแวนคนนี้น่ากลัวจริงมึงดูมึงดูเขาเล่นดิมึงดูดิเขายืนนำหน้าแทงนะกูเคยพูดไว้ในคลิปที่เขาเล่นเวนใครไม่เชื่อย้อนไปดูช่องดังนะกูบอกว่า
不要惊动了敌人。
กูบอกว่าเออไอ้เหี้ยนะถ้ามึงเล่นแวนแบบนี้มึงเจอทีมไทยกูบอกกูบอกเลยว่ามึงไม่รอดนะแล้วเขามาแข่งที่ไทยไอ้เหี้ยเขาเล่นแบบนั้นจริงๆนะเขาเล่นแบบแบบแบบกล้าเล่นจริงๆอ่ะคือแบบกูนับถือเลยมึงดูดิมึงดูเขาเล่นมึงดูแวนนะเนี่ยมึงดูดิ
吃饱就睡，睡醒就吃。
มึงเห็นแวนปะไอ้เหี้ยคือที่จริงมุมมองเกมนี้ของแวนก็มีนะแต่มันมีครึ่งนึงไอ้สัตว์นะมันหายไปไหนไม่รู้ครึ่งนึงคือกูก็หาไม่เจอเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยเอาของชิกซิกมาให้ดูเพราะคือปัญหาหลักจริงๆเลยคือเนี่ยแหละจะโดนชิกซิกนะชิกซิกทำจังหวะปั๊บนะพอจังหวะเสร็จปั๊บคือแบบเหมือนเหี้ยอะไรโถมลงมาหมดอะนะเพราะฉะนั้นเวลาโดนรวบอะไรอย่างเงี้ยนะก็ควรที่จะ
答应朋友的事一定要做到。
ถ้า flicker ออกได้ก็ต้องรีบ flicker ออกอะเพราะว่าเวลาเขารวบเขาไม่ได้รวบจบแค่นั้นแน่นอนนะพอเขาทำจังหวะปั๊บทีมเขาต้องเข้ามาเติมมาอะไรอยู่แล้วนะ โอเคจังหวะนี้น่าจะมาขอเลเวลนะจากป่านะทุกคนนะ
就不能安安静静过日子吗？
จังหวะนี้คือเบคอนหายหมดเนี่ยเห็นปะพอเบคอนหายหมดพวกเขาก็แบบนั้นไม่ลงไม่รีบอะไรรอเก็บ Dark Slayer อะไรพวกนี้นะอ่ะจังหวะนี้พิงเนี่ยเข้าไปเปิดนะข้างล่างโผล่สองโอเคน่าจะเป็นการเข้าไปแบบเออไล่ที่เฉยประมาณว่าตัดเลือดเพราะว่าคงจะไม่แบบเออคิดว่าจะฆ่ามาหลอกได้หรอกมั้งใน combo เดียวนะอ่าจังหวะนี้มาเอามังกรนะก็แต่มังกรคือถ้าต่ำกว่าอ่าสิบห้านาทีก็จะได้
我现在
buff เผาไหม้นะทุกคนนะเห็นปะเนี่ยที่มันขึ้นอยู่อะนะข้างๆอ่าพลังแฝงของเราเห็นปะเออนั่นแหละ buff เผาไหม้นะ อ่าจังหวะนี้มารวบเอา buff blue แล้วก็น่าจะรอ Dark Slayer เกิดแล้วก็ค่อยขึ้นบ้านแหละเพราะพวกเขาเป็นคนที่แบบเล่นไม่ฝืนไงเป็นคนที่เล่นแบบเป๊ะมากๆอ่ะนะ
吃饱就睡，睡醒就吃。
กูพูดเลย โอเคจังหวะนี้ ultimate เช็คนะคือ ulti นี่ไม่จำเป็นว่าเขาจะกดเข้าอย่างเดียวนะบางทีเขาอาจจะเช็คอ่า vision นะว่าแบบเออเขาอาจจะเปิด vision ว่าเออเนี่ยนะเขาใครที่อยู่ใกล้เราที่สุดแล้วอยู่อะไรประมาณไหนนะคือถ้าเราเห็นตัวเดียวเราก็สามารถรู้ได้นะว่าแบบเออเขาจะโซนไว้อะไรประมาณไหนนะสำหรับตัวที่ใกล้ที่สุดโอเคจังหวะนู้นโนตีไปหนึ่งหนึ่งกับโอเมนเนี่ยบ้านเนี่ยแหละนะพอลิกเตอร์ไปโจเจอกับโอเมนมันแพ้ทางนะคือกูบอกเลยว่ากูเป็นคนที่เล่น
答应朋友的事一定要做到哦。小巧的青春。
offlane เยอะมากช่วงนี้แล้วกูรู้ไงว่าตัวที่เอามาแก้ทางลิกเตอร์อีกหนึ่งตัวก็คือโอเมนนี่แหละนะก็อย่างที่บอกว่าถ้า draft เอาลิกเตอร์ไป roam แล้วหยิบล็อกซี่มาเจอกับโอเมนคือจะเป็น perfect draft เลยนะแล้วก็
哎，就不能安 安静静过日子吗？
อ่าเต่าเต่านี่เอาจริงเอา
打打杀杀的。
carry ให้เขาก็ได้ไฮยาตรงไฮยาเตะก็ได้นะเพื่อที่จะเอามาแบบเออเขาตรงเคาน์เตอร์พวกกบอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจริงไฮยาเตะยืนกับแวนนะถ้า
我方红buff 还未刷新。
Purify มามันก็ยืนได้นะหลายคนว่าเฮ้ยไฮยาเตะมันแพ้แวนหรือเปล่าไม่แพ้นะคือถ้า Purify มาแล้วแบบเออกะแบบ timing skill ดีๆนี่คือสามารถลำได้โดยสบายเลยนะทุกคนนะ
不要惊动了 敌人。我方红buff 还未刷新。
จังหวะนี้ได้ได้ Dark Slayer ไปแล้วนะเขาน่าจะรอให้แบบฝั่งเบคอนออกมาแหละนะเพราะว่าถ้าฝั่งเบคอนอยู่ในป้อมเนี้ยก็เล่นค่อนข้างที่ยากเหมือนกันนะ
巨龙已被召唤。
แล้วก็น่าจะรอเก็บอะไรอ่ะเพราะ Abyssal Dragon เคได้ก็สิบห้าทีเมื่อวานนี้กูไม่ค่อยได้ตั้งใจดูด้วยเกมนี้นะเพราะว่ากูรู้สึกว่าแบบแม่งไม่สนุกอะนะคือเบคอนโดนเละมากในเกมนี้นะได้แค่ first blood จังหวะเดียวแล้วก็นอกนั้นโดนกบแม่งแบบทำจังหวะแล้วแบบเละไปเลยอะนะก็ดูเยอะๆแล้วกันนะใครรำคาญก็ปิดเสียงไปคือกูแบบนะก็แบบอยากจะอธิบายให้แบบมือใหม่นะที่เข้ามาดูได้ฟังนะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยอะไรวะพี่อันนั้นอันนี้คืออะไรอะไรประมาณนี้นะ
的意义，呼吸、吃饭 和睡觉。答应朋友的事一定要做到哦。
กูก็พยายามทำตัวให้มีประโยชน์อยู่นะช่วงนี้นะก็ไม่ค่อยอยากจะด่านักแข่งเท่าไหร่นะแต่ถ้าแบบ โอ้จังหวะนี้โอ้โหเข้ามาถมจังหวะนี้รวบได้อยู่นะยังไงนะกบเจ็บมากแต่ยังรอดไปได้เปิดตาออกมาโอ้โหได้เป็นไอ้นี่ไปนะทุกคนนะเมื่อกี้เอาจริงน่าจะรอให้แบบเออเขาขึ้นบ้านแล้วค่อยแบบโดดออกมานะแต่เบคอนน่าจะรีบเกินไปแหละนะออกออกมา fight นอกบ้านตัวเองก็เลยแบบเออทำให้เสียเปรียบนิดหน่อยนะแต่จริงมันก็แบบเป็นไอ้นี่แล้วแหละเป็นช็อตวัดใจแล้วแหละนะถ้าเราไม่ fight นะเราก็เสี่ยงที่โดนจบได้อะจังหวะนี้รวบมาไม่โดนใครหลบสวยนะนี่แหละอย่างที่บอกว่าลิกเตอร์มันเป็นตัวแก้ทางกบนะเว้ยถ้าแบบกบจะรวบมันกด skill สองแค่นี้มันก็ไม่โดนรวบแล้วนะอ่าจังหวะนี้กบตายกดเกิดมานะ
自找的麻烦，
สกอร์อยู่ที่สิบสองต่อสองนะตอนนี้
就算饿着肚子也得解决掉啊！
แล้วก็ด้านบนยังไงโอเมนเคียนฟรีเลยนะทุกคนนะ
不要惊动了敌人。
ผมเปิด skill หนึ่งวิ่งไปหาได้หรือเปล่าจังหวะนี้เหลือแค่ป้อมล่างป้อมเดียวนะซึ่งเลือดเหลือน้อยมากนะ เห็นปะเขาไม่รีบนะมึงเห็นปะเขาไม่ฝืนกันเลย
啊，吃饱就睡，睡醒就吃。
ถึงแบบเออมันจะเหลือแค่นิดเดียวเนี่ยเห็นปะเขาก็กลับมาตั้งหลักมาโซนกันใหม่เพราะว่าพวกเขาได้เปรียบอยู่แล้วกูบอกเลยว่าแม้ทีมเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็เคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแชมป์โลกนะของปี สองพันสิบแปด นะแชมป์ เอ ซี ของปี สองพันสิบแปด ถึงจะแบบไม่ใช่ line up นี้ก็ตามนะแต่ก็
哎，就不能安安静静过日子吗？
มีปนๆกันอยู่นะทุกคนนะ
非要打打杀杀的。
โอเคจังหวะนี้โซนรอหน้ารอสอง buff นะทุกคนนะเพื่อเอาชัวร์ขึ้นบ้านนะแต่ด้านบน creep เข้าหรือเปล่า ยังไงจะมีคนไปกันหรือเปล่าเห็นป่ะเนี่ยพอทีมเบคอนหมดแบบพวกเขาก็นะไม่ค่อยไอ้นี่สูงอ่ะไม่ค่อยดันสูงอ่ะเนี่ยก็รอรอดูนะ
我现在无比怀念那些无拘无束的日子。
แล้วก็กบก็มี ulti ที่จะสามารถเปิดเช็คได้ด้วยว่าใครอยู่ใกล้เขาที่สุดนะ อ่าจังหวะนี้ ulti เช็คไปเอ้าโดนเจสเซิร์ตนะนั่นนะเจสเซิร์ตเป็น carry ทำไมคุณแหลมอย่างนี้ครับเนี่ยน่าพากันมาโซนอา Abyssal Dragon เคดาทั้งคู่แหละนะ โอเควันนี้เนี่ยดูเลยเนี่ยว่าแบบเขาทรงเขาโซนอะไรยังไงเนี่ยคือมุมมองที่พวกมึงจะได้เปรียบ มึงเห็นว่าว่าแค่นี้มึงก็ได้เปรียบแล้วอะนะ โอเควันนี้โผล่กลางสามตัวเขาก็ต้องเลือกที่จะมาโซนอยู่ฝั่ง L ซ้ายนะกด ulti เช็คไปเจอน้องตีนะโอเคยังไงจังหวะนี้น้องตีทำอะไรไม่ได้นะทุกคนนะ กด skill สองมาก็ไม่เจอใครก็ไม่ต้องรวบอะไรนะ โอเคหายตัวมาจังหวะนี้มาโซนไว้ที่พุ่มบูนี่แหละคือมุมมองที่แบบแม่งจะได้เห็นคือมันโคตรได้เปรียบเลยพอเรารู้ว่าเออการเดินเกมของ roam อะไรยังไงมันเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมเราจะได้เปรียบมากเลยการใช้สกง skill อะไรเป็นยังไงคือถ้าแบบมึงดูในมุมมองรวมมึงไม่รู้ไงว่าแบบมันกด
答应朋友的事一定要
skill หนึ่งตอนไหนมันกดอันนั้นอันนี้ตอนไหนแต่มึงดูในมุมมองแบบนี้ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่ได้เปรียบอะกูพูดเลยนะทุกคน โอเคกด ulti เช็คไปน่าจะเจออลิสนะเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ได้ double buff มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ buff เกิดอย่างว่าคือกูไม่ได้ดูนะเออเอออยู่ช่วงนี้
哎呀，
เห็นไหมเขาจะกดดูของดูอะไรไปเรื่อยของเขาแหละ
就不能安安静静过日子吗？非要打打
แล้วก็ปล่อยมังกรด้านล่างนะเพราะเหลือแค่ป้อมล่างป้อมเดียวอ่ะกด skill สองมาเพื่อจะมาเช็คพุ่มดูนะแล้วก็เห็นไหมเนี่ยเวลาเขาเดินเขาจะเดินเช็คทุกพุ่มเลยนะเพื่อที่จะแบบเออรู้ว่าเออมีใครอยู่อะไรตรงไหนหรือเปล่าอย่างนี้นะ แล้วก็ carry ชั้นนำนำหน้าของประเทศไต้หวันนะทุกคนนะคนนี้กูอยากให้เจอบุรีรัมย์จริงๆนะกูอยากให้บุรีรัมย์แม่งแบบเล่นจนเออเล่นแบบจนมันเละอ่ะนะไอตีสามยี่สิบสองคือมันแบบมันมันมั่นใจเยอะเกินไปอ่ะถ้ามันโดนสักเกมมึงเชื่อป่ะคือความมั่นใจมันจะหมดเลยโอ้จังหวะนี้ช็อกสวยมากแต่กดแข็งสวยกว่าโอ้โหมึงดูดิคือ
我现在无比怀念那些无拘无束的日子。
timing คือ timing skill การใช้แข่งอะไรของเขาคือเป๊ะมากอ่ะเมื่อกี้ช็อกมากระโดดมาไม่โดน damage เลยมึงดูตีสามยี่สิบสองนี่ไหนคือแบบที่กูบอกนะว่าแบบมันมีความมั่นใจเยอะไปมึงดูมันยิงมึงดูมันเล่นเนี่ยไอตีสามยี่สิบสองอ่ะคือแม่งกูอยากให้โดนสักครั้งอ่ะถ้ามันโดนสักครั้งกูรับประกันเลยว่ามันจะแบบมันจะจ่อยเลยอ่ะไอ้คนเนี้ยนะ